ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับวันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของ น่าจะเป็นของ พี่สดใสร่มโพทองนะครับไม่แน่ใจนะชื่อเพลงรักจางที่บางปะกงนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับว่าใครเป็นคนขับร้องคนแรกนะ แต่เวอร์ชั่นที่นำมาเล่นจะเป็นของพี่ก็อตจักรพันธ์นะครับ เพลงรักจางที่บางปะกงก็เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตมากมายเพลงลูกทุ่งนะครับ ขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยวันนี้ <coughs> เขาให้ turn down ครึ่งห้องเสียงนะครับไปที่ E flat นะครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรนะ ให้จับ G เลย นะเป๊ะเลยนะครับจับ G เลย จากที่เป็น A นะ ให้เปลี่ยนเป็น G แปลงมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคอร์ด intro เอาไว้ที่ในใต้คลิปนะครับเพื่อนๆดูได้เลยในนั้นนะ ผมจะตี intro ให้เพื่อนๆดูนะครับมันยาวนะครับ นะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ การตี intro มัน แบ่งมาเรียบร้อยแล้วจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงห้วยงงโรงเกอ เธอหาเวรกรรมจำพลากจากไปไกลตาไหนอุลาละทมจมไม่ เจ้าทำเมินพี่มองทุกเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนะก็เลือนลางไป ใจ มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไล่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเรา คนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดลอน บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลอะเลือนกันล่อน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนางเลยจางจากตอนนาลีสวยสด คงคดดังลำน้ำพี่ยืนคงคำต้องช้ำแน่นอนต้องกอดเรือขอลาแม่การดังงามงอนหลวงพ่อโสธรจงจิตใจยอดชู เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องจงคืนชูพี่จะคอยพัดทู ที่บางปะกง เหนื่อย <laughs> ลูกทุ่งมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆจังหวะมันมัน <coughs> แต่ลีลาการเล่นนะเพื่อนๆนะ ลูกทุ่งมันมี ลีลาของมันเยอะนะครับ การเล่นคอร์ดเนี่ยมือซ้ายเนี่ยเพื่อนๆยก แวบแวบแวบแบบนี้นะครับ มันก็จะดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับไปจับแช่นะอย่าไปแช่มัน พยายามยกมืออย่างเงี้ย <coughs> คือจังหวะมันตีได้หลากหลายนะครับจังหวะมัน ตีอย่างนี้ก็ได้ ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงงวยงงลงเก้อ เพื่อหา เวรกรรมจำพลากจากไปไกลตาไหนอุราระทมต้มไม่ เจ้าทำเมินพี่มอโทษเจ้ามองพี่มือผ้าพันกันเปื้อนนะก็เลือนลางไป ประเด็นนะเพื่อนๆนานก็เลือนล้างไป ให้เพื่อนๆเอานิ้วชี้เนี่ย มาเล่นสายที่3ด้วย มันอยู่ในคอร์ด G เนี่ยแหละครับ แต่ให้มาเล่นสายที่ 4ขณะที่มันอยู่ที่คอร์ด G นะให้เพื่อนๆมาเล่นสายที่4ด้วย มาเอาเสียงตรงนี้ ทุกครั้งนะครับ มันถ้าไม่งั้นเนี่ยช่วงหนึ่งที่มันใยมาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่เนี่ย ยาวเลยมันจะแช่อยู่ที่คอร์ด G นะครับ <coughs> ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ลูกเล่นอันนี้เข้าไปงานก่อยนะครับ ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ เช้านาไล่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอลามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองห สาวไม่มี ชีวิตแทบขาดร้อน ก็จะมีการไหลอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะบางปะกงนะครับ <coughs> แล้วก็ต้อง พยายามที่จะสอดแทรกหรือเดินเบสไล่ไปเรื่อยๆอย่าให้มันหยุดหรืออย่าให้มันแช่อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ถ้ามันแช่อยู่มันไม่เพราะหรอกครับเพื่อนๆมันจะต้องไหลไปนะครับ <coughs> หรือเพื่อนๆจะตี แบบ ตบเอานะครับ ตบเอาก็ได้นะครับไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพะงวยงงลงเก้อ เพื่อหาเป็นคำจำพลากจากไปไกลตาไหนอุลาละทมต้มไม้ เจ้าทำมองพี่ เจ้าทำเมินพี่มองโทษเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เลือนล้างไป ใหญ่มาตัดไม้ตีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอันลามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตาภาษาบ้านเราคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี ชีวิตแทบขาดร้อน บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอันนง ก็คงเลอะเลือนกันล่อน ปากน้ำเค็มเพื่อนๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับนิ้วมือซ้ายเนี่ยมันจะต้องขยับนะ บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอันนง ก็คงเลอะเลือนกันล่อน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักน้ำจากจนนาลีสวยสด คงคดดังรำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องกอดเรือขอลาแม่การดางามงอวัดหลวงพ่อโสธรตรงจิตใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงชื่นชูพี่จะคอยพัดทูอยู่ที่บางปะกง ครับเพื่อนๆ เอาไลน์ในการเล่นเพลงรักจางที่บางปะกงของพี่สดใสร่มโพธิ์ทองหรือพี่ก็อตเนี่ย ก็จะเป็นโดยประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้เป๊ะๆ <laughs> ก็ต้องไปเล่นเองนะครับ ภาพรวมจะเป็นอย่างนี้รูปแบบคอร์ดก็อย่างที่ผมถ่ายทอดออกไปนะครับ <coughs> ดูทันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือเพื่อนๆเล่นคอร์ดตามต้นฉบับเขาก็ได้ มันเหมือนกันครับหรือที่ผมแปลงมามันก็อันเดียวกันนะครับคีย์ตรงกันเป๊ะ <coughs> นี่ การตีจังหวะก็ได้เห็นแล้วนะครับตีไป2รูปแบบ ประเด็นมันก็คือว่า อย่าไปลืมลูกเล่นตรงนี้นะ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับสำหรับเพลงลูกทุ่ง แต่ขอบอกว่า มองข้ามไม่ได้นะดูถูกไม่ได้นะครับเพลงลูกทุ่งนะเพื่อนๆนะเล่นยากเหมือนกันนะ <laughs> ลูกเล่นมันเยอะลีลาการ อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆสับนิ้วมือซ้ายเนี่ย วิ่งให้ตลอดอย่างนี้นะ ถ้าแช่ไม่ได้เรื่องนะครับถ้าแช่ไม่ได้เรื่องหรอกครับจะต้อง แวบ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 อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะ ครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีนะครับในการฝึก เล่นเพลงนี้นะครับ สวัสดีครับ